คือผมไม่ได้มาร้านนี้นานมากๆ เป็นอีกหนึ่งร้านที่ผมชอบในบรรยากาศของร้านเขามากๆเลยอะก็เรามันสายธรรมชาติอะเนาะ อะไรที่มันมีความเขียวๆ มีความต้นไม้เนี่ยเราก็จะชอบเป็นพิเศษ แล้วถ้ายิ่งร้านเขาตกแต่งออกมาสไตล์วินเทจผมยิ่งชอบมากๆเลยอะอย่างร้านเนี้ยเขาตกแต่งออกมาสไตล์วินเทจได้ลงตัวมากๆ มองไปมุมไหนก็อยากถ่ายรูปไปหมดเลยอะแล้วราคาเครื่องดื่มของเขาก็ไม่แพงด้วยครับ แล้วไฮไลท์ของที่นี่ก็คือเขาจะมีให้เขียนกระดาษ แล้วก็แปะไว้ทั่วร้านแบบนี้เลย มองจากข้างนอกว่าเยอะแล้วใช่ไหม แล้วทุกคนไปดูข้างในกัน เป็นไงบ้าง โอ้โห อย่างเยอะเลยอะดูดิ เข้าไปข้างในอย่างกับนิทรรศการกระดาษ ดูดิ แปะไว้เต็มไปหมดเลยครับ ทุกคนสวยมากๆ แล้วร้านเขามีชื่อว่าร้านกาแฟกับต้นไม้ ตั้งอยู่บนถนนรังสิตนครนายกคลอง 15 ครับ ร้านเขาจะหยุดทุกวันจันทร์นะครับ นอกนั้นเปิด8โมงครึ่งจนถึง4โมงครึ่งครับ แล้วร้านของเขามีโซนที่นั่งติดริมน้ำด้วยนะครับทุกคน แล้วถ้าใครอยากนั่งในห้องแอร์ โซนที่นั่งในห้องแอร์เขาก็มีเช่นกัน นอกจากเครื่องดื่มแล้วที่นี่เขาก็มีเบเกอรี่ไว้จำหน่ายเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครจะไปนครนายกหรือแวะไปซื้อต้นไม้แถวนั้นก็ลองแวะไปร้านนี้กันดูนะครับ เดี๋ยวถ้าผมไปเจออะไรเด็ดๆเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูอีกนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย